ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง นางเอกช่องดังถูกขอแต่งงาน ขอแต่งงานแล้วยินดีมาก เซเยสอีกคู่ แคท ซอนญ่า นางเอกช่องเจ็ด ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุกเข่าขอแต่งงาน ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวสวย แคท ซอนญ่า สิงหะ จากช่องเจ็ด ที่ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นใจเต็มไปด้วยรอยยิ้มปลื้มปิติสุดโรแมนติก โดยทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมา สอง ปี สี่ เดือน ก็สละโสดเตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกราย โดยแคท ซอนญ่าโพสต์รูปคู่หวาน เป็นโมเมนต์คุกเข่า สวมแหวนเพชรเม็ดโต เขียนแคปชั่นเป็นความทรงจำแสนพิเศษกับแฟนหนุ่มที่รัก and I said yes the beginning of our forever two years four months แปด แปด ยี่สิบสอง ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนๆในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาอวยพร อาทินาวทิสานาถ เบลล่ารานี โต้งทูพี เนยประภาดา ไม้ภัทรเดช วุ้นเส้นวิริธิภา มัดหมี่พิมดาว ปันปันสุทัศตา แพทริเซีย พิมพิมประภา สานินิพาพร และกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์